สวัสดีค่ะทุกคน นี่นะคะ วันนี้นะคะเราจะมา ทำไอศครีมจาก pop it ของเรานั่นเอง นี่ที่เราจะใช้วันนี้นะคะเป็น pop it หัวใจค่ะนี่ เป็นหัวใจแล้วก็เป็นสีมัดย้อมด้วยนะคะ นี่ นี่ อุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ก็คือ แก้วใส่น้ำค่ะ แก้ว เมื่อกี้เพิ่งไปล้างแก้วมาเนาะแล้วก็มี บัง บัง ไม่บัง แล้วก็มีน้ำแดง น้ำค่ะ น้ำแดง วันนี้เราจะใช้เป็นน้ำแดงนะคะ นี่ใช้เป็นน้ำแดงเนาะแล้วทุกคนอยากจะใช้น้ำอะไรก็ได้เนาะ เป็นน้ำอัดลมน้ำเปล่าแล้วแต่ทุกคนเลยเนาะก็จะเป็นน้ำพาสต้าไลโจน้ำอะไรแล้วแต่ทุกคนแล้วแต่ทุกคนชอบเลยเนาะแต่วันนี้เราจะมาทำเป็นน้ำแดงนี่ น้ำแดงต่อไปน้ำน้ำแล้วใช่ไหมต่อไป pop it สำคัญมากเลย pop it และก็มีอันนี้สำคัญยิ่งกว่า pop it อีก จริงๆมันแม่พิมพ์อะมันใส่อะไรก็ได้เนาะ แล้วก็มีสลิงต้องมีสลิงด้วยนะ ใครไม่มีสลิงก็ไม่เป็นไรเนาะ นี่สลิงไม่สำคัญหรอกจริงๆอะ จริงๆ pop it อะสำคัญกว่าสลิงสิบเท่า เป็นสลิงนะคะ ขั้นแรกเอา pop it ไปล้างแต่เราล้าง pop it แล้วเนาะ ต่อไป เอาแก้วไปล้างถ้าแก้วเปิดอะไรแต่อันนี้ไม่ได้เปิด ขั้นต่อไปเท เทน้ำแดง เทน้ำใส่ลงไปในแก้วนะคะ เทไม่ต้องเยอะมาก เทสักประมาณเท่านี้ก็พอก็ไม่เห็นอ่ะ แล้วก็เอาสลิง pop it เอามาวาง แล้วก็ เอาสลิงดูดเลยค่ะ เอาสลิงดูดให้เต็มเลยเพราะว่าอันนี้เป็นอันเล็กเนาะ ก็ ทุกคนเห็นไหม ก็ ใส่ลงไปเลย ได้แบบนี้นะคะ pop it อย่าให้มันเต็มมากอะทุกคนถ้าเต็มมากมันก็ไม่รู้จะเป็นอะไรเนาะ เดี๋ยวขอตัวไปเอาน้ำใส่ pop it ให้เต็มก่อนนะทุกรูเลย ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เราก็เอาน้ำแดงใส่รู pop it แล้วจะให้ดูเลย แป๊บนึงนะทุกคนกล้องมันถือโคตรยากอะทุกคนเราใช้เป็นแท็บเล็ตอ่ะ ขอโทษด้วยนะคะ นี่ทุกคนเป็นไง นี่และอุปกรณ์ที่เหลือดูทุกคนนี่ ทุกคนน่าจะเห็นแล้วเนาะ ขั้นต่อไปนะคะ เทน้ำใส่รูเสร็จแล้ว และน้ำเหลือทุกคน เราเทเยอะกันไปหน่อยไหม เราก็จะดูดมา ให้เต็มสลิงแล้วก็ กินค่ะ ขั้นต่อไปนะคะ เอาน้ำแดงไปแช่ฟรีซ นี่ น้ำเต็มรูเลย เอาไปแช่ช่องฟิตเลยค่ะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวแช่ช่องฟิต มาแล้วค่ะ แช่ช่องฟรีซนะคะ ไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เดี๋ยวเรามารอกัน ระหว่างรอนะคะ เราก็ไม่รู้จะทำอะไรไงเราก็เลยจะ จัดการน้ำแดงให้หมดเลย เราเล่นทุกคน เราเก็บไว้กินบ้าง แค่นี้พอ น้ำแดงโอ้เช็ดก่อน นิ้วเช็ดแม่งเลย โอเค แล้วก็ดูด นี่ทุกคน อร่อยมาก อร่อยมากทุกคน เรารอไปสองนาทีแล้วค่ะ นี่ กล้องกล้องกินนะ ทุกคนอ้าปากนะ อ้าปาก อ้าปากนะ ถ้าไม่อ้าปาก ไม่ต้องมาดูเขาเลย เข้าใจ โอเคค่ะ อ้าปากแล้วนะคะ ก็กินนะ เราเล่นทุกคน ทุกคนกินไม่ได้หรอก ทุกคน ถ้าทุกคนดูคลิปเนี้ย แม่จะเอาน้ำแดงมาให้ ในอีกห้านาที ทุกคนเชื่อเขาดิ แม่จะเอาน้ำแดงมาให้อีกห้านาที เชื่อปะ อ่ะลอง ลองรอนะคะ อีกห้านาที ทุกคนเมื่อเขากินน้ำแดงเสร็จเขาจะกินข้าวเที่ยง เพราะตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว เที่ยงเที่ยงครึ่งแล้วมั้งตอนเนี้ย อืมรอได้สามนาทีแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วค่ะ สลิงใส่ไว้ หมดแล้วเดี๋ยวเขาขอเอาไปทิ้งก่อนแป๊บนึงนะคะ ทุกคนเขากลับมาแล้วนะคะ แต่ไม่มีอะไรทำกันเลย แง่แง่แง่เศร้าจังเลยแง่แง่แง่ เดี๋ยวเราจะมากินข้าวกัน เดี๋ยวขอไปเรียกยายมาทำกับข้าวให้กันนะคะ เอ้ยเดี๋ยว ดูกับข้าวก่อน อุ๊ยขอโทษค่ะ มีอะไรกินบ้างไม่มีอะไรกินเฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อเปล่า ไม่มีอะไรกินเลยทุกคน เราก็เลยจะตัดสินใจว่าเราจะกิน มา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 อะไรก็มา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  เราจะกินมาม่ากันนะคะ แป๊บนึงนะ ขอไปเรียกยายมาทำ ก่อน ทุกคน ตอนนี้มาม่าของเราก็ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ ตุ้ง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  ยายเราใส่พริกเผามาด้วย อืม ตอนนี้เราเปลี่ยนสถานที่มาถ่ายแล้วเนาะ เพราะว่าเราอยากดูโทรทัศน์ ตอนนี้ฝนหายตกแล้วเนาะ เมื่อกี้ก็ฝนตก ขอตัวไปกินมาม่าก่อนนะ อืม เดี๋ยวไปเจอกันตอน pop it เอ้ยไอติมเราแข่งกันโอ้ย อืม ดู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  ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูไอศครีมของเราที่เราทำมากันไป อืม เราก็จะกำลังจะเดินไป มืดหน่อยเนาะทุกคน ขอโทษด้วยนะคะ ได้แล้วทุกคน แช่นานมาก นี่ทุกคน เดี๋ยวเราไปนั่งกินกัน นี่ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปแบ่งพ่อกินค่ะ ก็คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย นี่นะคะ บ๊ายบาย